สวัสดีเด็กๆชั้นป .สี่ นะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เหล่าซือจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ คือบทที่สาม เดี๋ยววันนี้มีอะไรจะมาสอนบ้างเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ นักเรียนดูเล่มสีเหลืองนะคะ ที่เป็นเล่มแบบเรียนนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่สามนะคะ โดยบทนี้จะเป็นเรื่อง你有姐姐吗เธอมีพี่สาวไหมนะคะ โดยคำศัพท์นั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับพี่น้องนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าที่ ยี่สิบสาม เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ในระหว่างที่จะอ่านคำศัพท์นะคะ เราซื้อจะพาสะกดสัทธอักษรพินอินด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกผันเสียง มีทั้งหมด หก คำนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำนี้นะคะ จี สระเอีย จี เอีย เจีย เสียงที่สามเจีย เจีย เจีย คำหลังไม่มีวรรณยุกต์นะคะ อ่านว่าเจียเหมือนกัน แต่ว่าถ้าตัวไหนไม่มีวรรณยุกต์ต้องออกเสียงเบาๆและสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านเป็น เจีย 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 แปลว่าพี่สาวนะคะ สังเกตดู ถึงจะอ่านว่าเจียกับเจีย แต่ว่าภาษาจีนนั้นจะเขียนเหมือนกันนะคะ พินอินก็เหมือนกันเพียงแค่ตัวหลังละวรรณยุกต์ออกนะคะ จะออกเสียงเบาและสั้นเจีย เจีย พี่สาว ต่อไปคำที่สอง มอสระเอย มอเอย เมย มีวรรณยุกต์เสียงที่สี่นะคะ เมย เหมย เหมย เมย ตัวหลังละวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ เหมือนกับคำนี้เลย เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า เมย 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 ตัวไหนไม่มีวรรณยุกต์จะออกเสียงเบาและสั้นนะคะ เมย เมย น้องสาว ต่อไปคำที่สาม เกอสระเออ เกอเออ เกอ เสียงที่หนึ่ง เกอ เกอเหมือนเดิมนะคะ เกอเกอ เกอเกอ แปลว่าพี่ชาย ต่อไป เตอสระอี เตออีตี เสียงที่สี่ ตี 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 ตี้ ตี้ติ ตี้ติ แปลว่าน้องชาย เดี๋ยวทบทวนสี่คำแรกก่อนนะคะ เจียเจีย พี่สาว เม่ยเม่ย น้องสาว เกอเกอ พี่ชาย ตี้ติ น้องชาย ต่อไปคำที่ห้านะคะ ยีสระโอ ยีโอโย เสียงที่สาม โย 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 แปลว่ามี ยกตัวอย่างเช่น ฉันมีพี่สาว ฉันมีน้องสาว แบบนี้นะคะ คำว่ามี ต่อไป มอสระเอย มอเอย เมย เสียงที่สอง เมย เหมย คำหลังเป็นคำเดียวกับคำนี้นะคะคำว่าโยเหมยโยเหมยโยแปลว่าไม่มีโยแปลว่ามีเหมยโยไม่มียกตัวอย่างเช่นฉันไม่มีพี่ชายฉันไม่มีน้องชายฉันไม่มีหนังสือฉันไม่มีสมุดนะคะก็มีกับไม่มีนะคะโยและเหมยโยอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะไปบทสนทนานะคะเจียเจียพี่สาวเม่ยเม่ยน้องสาวเกอเกอพี่ชายตี้ติน้องชายโยมีเหมยโยไม่มีต่อไปไปเรียนบทสนทนากันนะคะหน้าที่ยี่สิบสองหน้าที่ยี่สิบสองมีเพื่อนสองคนคุยกันอยู่นะคะเพื่อนของเราก็คือติงติงกับเหมยเหมยนั่นเองนะคะติงติงกับเหมยเหมยสนทนากันหรือคุยกันนั่นเองเดี๋ยวเราซื้อขอซูมให้ดูใกล้ๆนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูหัวข้อกันก่อนนะคะตี้ซันเคอตี้ซันเคอบทที่สามหนีโยเจียเจียมาจริงๆแล้วคำนี้ต้องอ่านว่าหนีกับโยเอ๊ะทำไมเราซื้อออกเสียงว่าเป็นหนีโยก็เพราะว่าพินอินเสียงที่สามอยู่ติดกับเสียงที่สามใช่ไหมคะจะมีข้อยกเว้นเช่นคำว่าหนีห่าวที่แปลว่าสวัสดีเราก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นหนีห่าวหนีโยก็เปลี่ยนเสียงเป็นหนีโยหนีโยเจียเจียมาหนีแปลว่าเธอโยแปลว่ามีเจียเจียพี่สาวมามาเรียนไปแล้วในบทที่หนึ่งแปลว่าไหมเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าเธอมีพี่สาวไหมอ่าแปลตรงตัวเลยง่ายมากๆนะคะหนีโยเจียเจียมาเธอมีพี่สาวไหมต่อไปมาดูบทสนทนาที่เพื่อนสองคนนี้เขาคุยกันนะคะชัวอี้ชัวพูดกันเถอะติงติงถามเหมยเหมยว่าหนีโยเจียเจียมาหนีโยเจียเจียมาแปลเหมือนหัวข้อเราเลยวันนี้เธอมีพี่สาวไหมเธอมีพี่สาวไหมนักเรียนสามารถใช้ดินสอเขียนคำแปลประโยคนี้ไว้ด้านล่างนี้ได้นะคะเวลาทำแบบฝึกหัดหรือเวลาจะสอบก็สามารถกลับมาอ่านได้นะคะหนีโยเจเจียมานักเรียนเขียนเลยค่ะเธอมีพี่สาวไหมเธอมีพี่สาวไหมต่อไปเหมยเหมยตอบว่า我没有姐姐我没有姐姐我แปลว่าฉันเหมยโยไม่มีเจียเจียพี่สาวเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าฉันไม่มีพี่สาว我没有姐姐ฉันไม่มีพี่สาวบทนี้ง่ายมากๆค่ะเด็กๆเพราะว่าแปลตรงตัวเลยนะคะฉันไม่มีพี่สาวต่อไปติ๊งติ๊งถามต่ออีกว่า 你有哥哥吗你有哥哥吗你แปลว่าเธอ 有 มี 哥哥พี่ชาย 吗ไหม你有哥哥吗เธอมีพี่ชายไหม ติงติงยังถามเหมยเหมยต่ออีกนะคะว่าเธอมีพี่ชายไหม นักเรียนเขียนคำแปลลงตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเหมยเหมยตอบว่า我有哥哥你呢我有哥哥你呢我แปลว่าฉัน有มี哥哥พี่ชาย ฉันมีพี่ชายอ่าเหมยเหมยตอบว่า我有哥哥ฉันมีพี่ชาย ต่อไปเหมยเหมยได้ถามติงติงกลับอีกว่า你呢你แปลว่าเธอ 呢แปลว่าล่ะ เราเรียนไปแล้วนะคะในบทแรก你呢แปลว่าเธอล่ะอ่าเขาถามกลับอีกว่าแล้วเธอล่ะ ติงติงก็เลยตอบว่า我没有哥哥我有妹妹我没有哥哥我有妹妹我没有哥哥ก็แปลว่าฉันไม่มีพี่ชายอ่าติงติงตอบตอบประโยคแรกว่าฉันไม่มีพี่ชาย我有妹妹ฉันมีน้องสาว ติงติงบอกว่าฉันไม่มีพี่ชายหรอกแต่ฉันอะมีน้องสาวเห็นไหมคะเขาปฏิเสธในตอนแรกก่อนแล้วเขาก็บอกว่าตัวเองนั้นมีใครมีพี่น้องคนไหนบ้างนะคะนักเรียนสามารถลองพูดประโยคที่เหล่าซือสอนวันนี้ได้โดยการใช้ประโยคแบบนี้ก็ได้นะคะ我有ที่แปลว่าฉันมี นักเรียนก็เติมสมาชิกในครอบครัวที่ตนเองมีเกี่ยวกับพี่น้องเช่น我有妹妹ฉันมีน้องสาว我有姐姐ฉันมีพี่สาว我有哥哥ฉันมีพี่ชาย我有弟弟ฉันมีน้องชาย อันนี้สำหรับคนที่มีสมาชิกที่เป็นพี่น้องเพิ่มนะคะ แต่คนไหนที่ไม่มีล่ะ สามารถใช้ประโยคนี้ได้ที่ขึ้นต้นประโยคว่า我没有ฉันไม่มี ถ้าฉันไม่มีพี่สาวก็我没有姐姐ฉันไม่มีพี่สาว我没有妹妹ฉันไม่มีน้องสาว我没有哥哥ฉันไม่มีพี่ชาย我没有弟弟ฉันไม่มีน้องชายนะคะ นักเรียนสามารถใช้ประโยค我有แปลว่าฉันมีหรือ我没有ฉันไม่มี ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่น้องนะคะ จะเป็นสิ่งของก็ได้นะคะ เช่นหนังสือสมุดใครก็ได้นะคะ สัตว์ก็คือแมวสุนัขอะไรแบบนี้ก็ได้我有猫ฉันมีแมวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาวนะคะ แบบฝึกหัด งานที่เหล่าซื้อสั่งวันนี้มีทั้งหมดสองหน้านะคะโดยหน้าแรกคือหน้าที่สิบหก นะคะหน้าที่สิบหกข้อที่หนึ่ง ฟังคุณครูพูดแล้วระบายสีสัทธอักษรพินอินที่ได้ยิน ฟังคุณครูพูดแล้วระบายสีสัทธอักษรพินอินที่ได้ยินนักเรียนเตรียมสีไม้ขึ้นมาเลยค่ะคนละหนึ่งสีเตรียมสีไม้ขึ้นมานะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะเป็นการผันเสียงพินอินนั่นเองนี่เห็นไหมคะเหมือนกันเลย ยกเว้นเสียงวรรณยุกต์ด้านบน เช่นคำว่าปาใช่ไหมคะปาป๋าป่าป้าคำว่ามามาหมาหมามาลาลาหลาหลาล่าอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เด็กๆมาดูว่าเราซื้อต้องการเสียงไหน เตรียมสีขึ้นมาแล้ว เริ่มเลยนะคะข้อที่หนึ่ง จงระบายสีคำไหนที่ออกเสียงว่าโย โย โย นักเรียนว่าโยเป็นเสียงที่เท่าไหร่นะคะลองผันเสียงดูแล้วก็ระบาย คำนั้นเลยหนึ่งข้อระบายได้แค่หนึ่งคำเท่านั้นข้อที่หนึ่งโย ต่อไปข้อที่สอง เกอ เกอ ข้อสองเกอ คำศัพท์คำไหนออกเสียงว่าเกอ เกอ ต่อไปข้อที่สามเจีย เจีย เจีย ข้อสามเจีย ข้อสี่ตี้ ตี้ ตี้ ข้อสี่ตี้ ต่อไปข้อห้าเหมย เหมย เหมย ครบแล้วนะคะห้าข้อสำหรับการผันเสียงพินอินถ้านักเรียนคนไหนทำไม่ทันนะคะย้อนกลับไปดูคลิปที่เราซื้อออกเสียงได้เลยต่อไปหัวข้อที่สองข้อด้านล่างนะคะ ข้อด้านล่างให้นักเรียนดูกล่องของขวัญมีทั้งหมดสี่กล่องนะคะให้ดูพยัญชนะที่อยู่ในกล่องของขวัญแล้วเขียนคำศัพท์คำศัพท์ในบทเรียนนะคะเล่มสีเหลืองนักเรียนสามารถหาในบทไหนก็ได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ได้หมดเลยขอให้ขึ้นต้นด้วยคำ พยัญชนะต่อไปนี้อย่างเช่นกล่องที่หนึ่งต้องการตัวมมคือตัว เอ็ม นะคะ เห็นไหมคะเขาคือเขียนคำว่ามา ต่อไปคำที่สองนักเรียนก็อาจจะหาคำที่อยู่ในบทเรียนเราง่ายมากๆเลยขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม นะคะมีเยอะเลยวันนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ได้ นักเรียนก็เขียนเมยเหมย หรือเหมยโยอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมคะ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวมอเห็นไหมคะ สามารถเขียนได้เลยนะ ต่อไปกล่องที่สอง หาคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวเน เนก็คือตัว n เห็นไหมคะ หน้าเขาเขียนให้แล้วหนึ่งคำ นักเรียนสามารถหาได้เพิ่มอีกสามคำใช้ดินสอนะคะ ต่อไปกล่องที่สามตัว h h ก็คือขึ้นต้นด้วยตัว h นะคะ หาให้แล้วหนึ่งคำแบบนี้ตัวอย่าง ต่อไปตัวสุดท้าย G G ก็คือตัว J นั่นเอง หาให้แล้วคือคำว่าจิ๋วที่แปลว่าเลขเก้า นักเรียนสามารถหา ให้นักเรียนหาในบทเรียนที่เคยเรียนมาก่อนบทที่หนึ่ง สอง สาม ถ้าหาแล้วได้ไม่ครบนักเรียนสามารถหาบทที่สี่ บทที่ห้า ที่เรายังไม่ได้เรียนได้นะคะ ขอให้เป็นคำศัพท์ที่เป็นสัทธอักษรพินอินนะคะ ทั้งหมดกล่องละสามคำ หาเพิ่มสามคำนะคะ ในแต่ละแถว อ่ะ หน้าที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่สิบหก เราซื้อสั่งหน้าที่สิบหกไปแล้วหนึ่งหน้าทั้งหน้านะคะ ต่อไป นักเรียนดูหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หน้าที่ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนคัดลายมือ วันนี้ทั้งหมดสองคำ เราซื้อทำกรอบสีแดงไว้ให้ดูแล้วนะคะ คำว่าเจียเจีย นักเรียนก็ทำลำดับขีด คำว่าเจียบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สามบรรทัดนะคะ ต่อไปเม่ยเมยคำว่าเม่ยสุดเส้นบรรทัดพอดีเลยนะคะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับขีดสีดำเท่านั้น สีเทานี่คือเหมือนเป็นเงาเงานะคะ ให้นักเรียนทำทีละขีด แบบที่เราเคยทำมานะคะ ทั้งวันนี้ทำสองคำ อ่ะ งานวันนี้นิดเดียวนะคะ เด็กๆมีทั้งหมดสองหน้าเท่านั้นเอง อย่าลืมทำมาส่งเราซื้อนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย